สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
เมื่อนี้มากินของลาวครับอาหารลาว
มากินของลาวบ่แต่ว่า
นอกจากจะกินสาวลาวเรามากินอ่าข้าวเปียกลาวเนี่ย
<laughs> มาพี่น้องมาลุยเลย
ถ้วยใหญ่ๆนะครับ
ถ้วยใหญ่ๆ จักโมงแล้วตอนนี้
สามโมงยี่สิบ
อืม
อาหารเช้านะครับอาหารเช้าสามโมงยี่สิบ
อืม
ข้าวเปียกลาวไปลาวเมื่อก่อนนี่นะครับ
มากินมื้อนี้
นี่ละแนวอาหารที่ ขามโค้งมานะครับ
ต้องได้กิน
คือขามโค้งมาขามแดนขามยังมา มากินวันนี้ แล้วก็มื้ออื่นก็มีอาหาร เพิ่นวางแผนไว้จะกินอาหาร ที่ขามมาจากโค้งคือกันนะครับ ก็คือ อัน
เสฉวน
เสฉวนนะครับ
ใส่ตีนหมูเนี่ยเออใส่กระดูกหมูนี่แหละ โอ้มะนาวส้ม
บางเท่าหน่วยใหญ่ๆ
ๆอืมเอามาหน่วยเดียว
เหลือแหล่เลย
เพิ่มอีกก่อน
ว่าแซ่บป่ะ
มันส้ม เผ็ดแขว
<laughs> ย่านตั้งแต่บ่ได้หลายหลายบีบใส่บีบใส่ ถ้าเป็นของคนไทยก็คือก๋วยก๋วยจั๊บอุบลนะครับ
อ่ะ
เป็นก๋วยจั๊บอุบลหรือก๋วยจั๊บยวน คนยวนก็คือ ถ้ามัน อันนั้นเพิ่นในบ้านเฮาเอิ้นยวนเนาะ จับยวน ก็คือเวียดนามนั่นแหละนะครับเป็นอาหารเวียดนาม
เผ็ดบ่ของเจ้าใส่ทั้งพริกป่นทั้งพริกอัน นั่น
พอดี
พอดีบ่
เส้นมันจะมุนหน่อยนึงเพราะว่า เส้นมันกระแด้งกระแด้งก็คือมัน ไปถึก ช่องไปถึกตู้เย็น บางได้ได้กินของหมัก
อืม
ได้กินของหมักเป็นยังไง หึ
กินแล้วแซ่บ
ถูกใจครับวะ
อืม โดนแล้วบ่ได้กิน
คันพาไปกินนั่น จับอะไรเงี้ยจับอุบล เพราะว่าบ่แม่น <laughs> บ่แซ่บคือเพิ่นอันคืออันข้าวเปียกลาว แต่ที่จริงมันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ อันเดียวกัน อยู่ตลาดอยู่ตลาดอุบลมีขายนะครับ อยู่อุดรก็มีขายอ่าเขาเพิ่นเอิ้นว่าข้าวเปียก เส้นข้าวเปียก นะครับ ข้าวเปียกญวน มื้อนี้ โอ้
ดูดหอย
ดูดหน่อย
<laughs>
กินซ้ายแน่น้อยนึงนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งจะเป่าแซกเสร็จ ใส่ดนตรีให้ลูกค้า
แต่บ่กินอันนี้บ่
เพราะว่า หู้หู้ตัวดีนะครับว่าถ้ากินตัวนี้แล้วมันเผ็ด มันก็จะรอเวลาอีกนานกว่าให้ต้องให้มันเซาเผ็ดนึงก็จะไปเฮ็ดงานต่อได้
อืม
อันนี้ผมเฮ็ดงานแล้วค่อยค่อยออกมากินครับ นะครับ สบายสบายเลย ไม่ต้องห่วงกินเผ็ดจังได้ก็ได้ แต่เผ็ดหลายก็แสบท้อง
อืม แม่น เขาเอาใบบิลอิหยังมาส่งบุ
หึ
ค่าไฟบ่จัก เห็นเพิ่นขี่รถมา
อยู่ตู้ไปรษณีย์บ่
แม่น เพิ่นเอามาวางให้คนหนึ่งละ เดี๋ยวก็มาฮอดของเรา
มาฮอดไป
ยังยังบ่ทันฮอดเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็วางหั้นล่ะ
ยังมันฮอด
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
อ๋อวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้านี่
เพิ่นจะมาก่อนมื้อหนึ่ง
คือเขามาเก็บค่าไฟ เอามาลงท้ายกันมา
แม่น
ว่าเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวมาฮอดแล้ว มันยังแบบ ไม่เสร็จเบิ่ง
เดี๋ยวให้เพิ่นวางก่อนจั่งค่อยไปเอา
หืม ย่างไปเลย โอ้ เรียบร้อย <laughs> วันเดือนนี้ลงมากๆเอาใช่
สองพันกว่า
ฮะ
สองพันกว่า
สองกว่ากว่าหน่อยหรือกว่าหลาย
กว่าหน่อย
ฮะ
กว่าหน่อย
ประมาณประมาณจากร้อยกว่าประมาณจากร้อย
ประมาณสอง สองร้อยสามร้อย
ประมาณสองพันสองหรือสองพันสามมา
สองพันสาม สองพันสี่นี่แหละ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าบาท
บ่
ค่าไฟ
<laughs> บ่ฮอดสองพันซ้ำ
อ่ะโอเค มันอากาศหนาว อากาศอากาศอากาศเย็นเฮาบ่ค่อยได้ใส่แอร์นะครับโดยเฉพาะห้องผมกับมินตาเนี่ย
ห้องผมห้องเราน่ะสองคนนี่แหละ ส่วนมากเราบ่ได้แทบ บ่ได้เปิดแอร์
คือเปิดตั้งแต่เปิดให้มันฉ่ำแล้วก็
เปิดแต่ให้มันฉ่ำ
มันฉ่ำแล้วก็ใส่พัดลมตลอดแจ้ง
แม่น แล้วก็อีก อ่า ขาดปั๊มน้ำเราบ่ซื้อมาใส่
ปั๊มน้ำมันน็อกนะครับปั๊มน้ำมันอ่า ปั๊มน้ำมันตายแล้วนะครับ
อืม
มันใหม่แล้วก็เลย บ่ซื้อปั๊มน้ำก็เลยมาลองลองใส่ใส่น้ำธรรมดาเบิ่ง
แม่น มันก็ลดหลายอยู่เดะ
ใส่น้ำตรง โดยบ่ได้ใส่ปั๊มน้ำมันก็ใช้ได้นะครับมันก็น้ำแห้ง
ใช้ได้คือเก่า
ก็เลยว่าเออไม่จำเป็นต้องซื้อแล้ว
แม่น
ใส่ไปใส่มาลึงนะครับ
ลึง
ค่อยแน่แต่ว่าก็ใช้ได้
ค่อยแหน่เราก็บ่ได้ฟ้าวไปหยัง เราบ่ได้มีเวียกมีหยังไปทางนอก
ใช้น้ำตรงๆเรามีถังเก็บน้ำอยู่ถ้า ถ้าน้ำบ่มาเราก็เปิดน้ำจากถังเรามาใส่ ก็ใช้ได้เหมือนเดิม
อืม อืม
ก็ ลดอยู่นะครับปั๊มน้ำอย่างเดียวนี่ผมว่าเดือนละประมาณห้าร้อยได้
แม่น เดือนละห้าร้อย
ปั๊มน้ำอย่างเดียว ทุก ทุกวินาทีที่เราเปิด เปิดก๊อก ปั๊มน้ำจะทำงานแจ๊ดทันทีจี๊ดจี๊ดทันทีหรือว่าน้ำหยดน้ำซึมน้ำหยังจั่งซี้มันก็จะแม่นเวลาเรานอนมันก็ยังทำงานตลอดเวลานะครับ อย่างบ่ทำงานก็คือเราต้องเสียบแช่ไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม เลขสวยพี่น้องงวดนี้
เก้าหนึ่งเก้า
นำเอาเด้อ
โอ้ยคนมักเลขนี่เนาะ
คนมักเลขเนาะ
ตีเป็นเลขเบิด
เลขงาม หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
แม่น หนึ่งเก้า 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 หนึ่งเก้า
ผมเคย ผมเคยจ่ายค่าไฟ เดือนหนึ่งห้าพันกว่านะครับอยู่นี่ แต่ว่าผมบ่ได้อยู่
มันก็ขึ้นกับคนหั้นล่ะ คนที่ใช้บ่รู้จักคำนวณคำนึง
ปีที่โควิดใหม่ๆ
อืม เพิ่นก็คิดว่า
ปี
เออ บ่แม่นข้อยจ่ายดอก <laughs> ใช้ไปโลด <chuckles>
ปีที่โควิดเนาะก็มีช่วงนั้นเป็นเดือนเมษา
อืม
วันช่วงเดือนมีนาเมษาก็บ้านหลังเอ่อคือผมเอ่อไปอยู่สารคามเนาะช่วงนั้นผมไปอยู่สารคาม
อืม
ไปเปิดห้องอัดที่สารคามแล้วบ้านนี้ห้องนี้ก็คือให้ลูกชายกับลูกชายกับเมียกับหยังของเพิ่นอยู่เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นลูกหลานแม่เฒ่าอิหยังเพิ่นมาอยู่นะครับ
เป็นที่โลดเนาะ ปานโรงงานแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้เปิดห้องอัดนะครับห้องอัดไม่ได้ใช้งาน
อืม
ค่าไฟห้าพันกว่าเพราะว่าแอร์แอร์บ้านผมติดไว้หกเครื่องแอร์แอร์ตันหนึ่งนี่สี่เครื่องแอร์แอร์น้อยแอร์เก้าพัน บี ที ยู นี่สองเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นมีทุกห้องเครื่องทำน้ำอุ่นมีอยู่สี่เครื่อง
อืม
แล้วบาดนี้เพิ่นแก๊สถ้าเติมแก๊สถังหนึ่งก็ห้าร้อย
อืม
สี่ร้อยกว่าบาทบ่สี่ร้อยกว่าบาท
เกือบห้าร้อย
แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ใช้แก๊สเพิ่นเอาหม้อกระทะไฟฟ้ามาใช้การทำหุงหาอาหารยังเติมนะครับ ยามค่ำกลางคืนนี่จัก ปิดบ่ปิดไฟก็ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าทางนอกเนี่ยว่า
เต็มที่
เปิดเที่ยนึงเนี่ยกรึด <laughs> สวิตช์สวิตช์เรียงกันจังซั่นนะครับ
มีอันดอกไฟ อัน
มีจักอันเปิดเบิด
เปิดเบิด ร้านคาราโอเกะยังบ่หุ่งส่ำนั้น <chuckles> เขายังเอาไฟแสงสี มืดมืดแหน่
แต่ว่าสุดท้ายก็ แม่นผมไปอยู่ไสผมก็ต้องได้จ่ายค่าไฟคือเก่านะครับ
<chuckles>
ผมก็ต้องเป็นคนจ่ายเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ งานก็บ่ค่อยมีคือว่าล่ะมันน้อย แล้วก็เราน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ถ้ามันบ่หนาวอีหลีเราก็บ่เปิดใช้
แม่น
นะครับเราบ่เปิดใช้ อาบน้ำธรรมดาเย็นชื่นใจถ้าบ่หนาวเกินไปเราก็ อาบน้ำขันเลย
อาบน้ำขันก็ได้ถ้ามันบ่หนาว
แล้วมันทางลงไปโลดนะครับ <laughs>
มันขึ้นกับคน
จมความหลังซื่อดอก
อืม
<laughs> กินไปจมไปคือเก่า
กินไปจ่มไป <chuckles>
แพ็ก
กินไปบ่นไป
ลุยเลยเฮ็ดกินเอา ได้หยังอะน่ะ เอามาได้ไส วัดไส มึงบ่ไปเลือกตั้งติ
บักสีดา เจ้า บ้านเจ้าเอิ้นหยัง คือกันบ่
บักธิดาคือกัน
อิ่มแล้วเด้ อิ่มแล้วเด้
อ้าวสองสาวบ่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 ทันได้ออกมาเลยบ่
ออกมาแล้วก็เข้าไปอีก
บ่
อาบน้ำแล้วแล้วก็เอาเข้าไปอีก
หมู่มันมานอนนำนะครับใบเตย หมู่มานอนนำ
เส้นบ่ค่อย
มื้อนี้วันมื้อนี้วันอาทิตย์
เส้นบ่ค่อยแซ่บปานใด
เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็แค่มันหักแค่นั้นแหละ
อืม
มันต่างเก่าก็คือแค่มันหัก ทำไว้เด้อบัดนี้ซุมซุมซุมมื้อนี้อย่าเอาเข้าตู้เย็น
อืม
เป็นข้าวปุ้นจั่งซี้กินข้าวปุ้นเหลือเอาใส่ตู้เย็นไว้ ก็กินได้อยู่แต่ว่าต้องลวกน้ำ
มันแข็งอะ มันกระด้าง โอ้ย หมาหอน
มื้อนี้ มื้อนี้เลือกตั้ง นายกอบจ.อุดรธานีนะครับหลังจาก กินแล้วผมก็สิไปใช้สิทธิ์ซะก่อนไปย้อนบัตรให้เขาเจ้าไปกานะครับ
อืม
ไปกาคะแนนลงคะแนนให้กับเจ้าแล้วก็ มา ทำภารกิจตัวเองต่อเนาะ
อืม
เอาสำหรับเช้ามื้อนี้กินข้าวเปียกนะครับ ข้าวเปียกลาวนะครับข้าวเปียกลาวหรือข้าวเปียกยวนนี่แหละ ข้าวเปียกยวน แต่ว่าคนละข้าวเปียกกับอยู่บ้านหม้อน้ำคันว่าอันที่ข้าวเปียกเนี่ยมันเพิ่นนี่เป็นต้มข้าวเปียกเส้น
แม่น
อ่าเหมือนกับมีต้มเส้นนะครับเพิ่นเอิ้น
เอิ้นว่าต้มเส้น
แกงเส้น
แกงเส้น ต้มเส้น
แกงเส้นต้มข้าวเปียกแล้วก็ต้มโจ๊กสามหม้อมันสิมีอยู่สามหม้อร่วมกันเอ่อตั้งเฮี้ยงกันจะเอาร่วมกันทั้งสามใส่ก็ได้เอาตั้งแต่ตัวนี้ครับแกงเส้นก็ได้หรือเอาตั้งแต่ตัวนี้ครับ อ่าโจ๊กก็ได้นะครับ
แม่น
ขายสี่สิบบาทนะครับอยู่บ้านเฮาบ้านบ้านหมอน้ำ ขายยามมื้อเช้า มันจะเอิ้นคนละชื่อคนละแบบอยู่หรอกที่จริงมันก็คนละแบบอยู่ อันนี้บ้านอ่าเมืองไทยเฮาจะเอิ้นก๋วยจั๊บนะครับจับยวนแต่ทางไหนเอิ้นว่าข้าวเปียกเนาะ
อืม ข้าวเปียก
ข้าวเปียกข้าวเปียกลาวนะครับถ้าทาง อุบลเอิ้นว่าจับอุบลหรือจับยวนนั่นล่ะเอิ้นจับ อ่าเอิ้นหยังกะช่างนะครับอันอย่างเก่าแล้ว
กินได้หมด <chuckles>
<laughs> เอาไปแล้วมื้อนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอ้าเอาไว้ส่ำนี้ สบายดี